สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมอยู่ที่ตลาดน้ำคลองบางหลวงนะครับ ก็จะอยู่ใกล้ๆกับวัดกำแพงบางจาก ที่นี่นะครับจะมีเรือเอาไว้คอยรับส่งนักท่องเที่ยวนะครับ ไว้เที่ยวชมบรรยากาศ นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่จะเป็นชาวต่างชาตินะครับ